สามเมทีเองเหรอถ้าภาษาเมื่ทีอยู่แล้วป่ะอุ้ยเขโหว่ปุ๊เขาวิ่งมาเลยอ่ะเกิดวิ่งหมดที่นี่มาถึงเขาวิ่งออกมากลางสองตัวเลยแม่แล้วมันมันมีวิเวลไปตัดไหมผมก็มันจะวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันก็ไม่อมอยู่นะมัอยู่ในอ้อมเฮียเรื่อยยาวเอาเรื่องอยู่ไรแค่นี้น ถ้าเผลอๆไปไปกลับไม่ไหวก็ขอหน้าเอาแค่หนึ่งยงมองมีเดวนมาเนาะได้เอาแน่เอาได้เอาลูกถังเดีวลัวงเดีวยงมาให้ยงดึงดึงเลย a o ส่ใส่ใส่ใส่าเออหดในบีในบีในบีหนึ่งไ,ไม่ไน,ไมน่าเลยโอเคโอเค,คขอเล่นก่อนเงียบนะทุกคนเงียบ ไอ้พ gotcha ังาอยู่ียผมเปิดได้เพื่อนผมเปิดไว้เปิดเดอะโกดมาเทครับ้งนี้ก็จะเป็นยาละับ kill that uh -huh. headshot